โอ้สวยค่ะสวยนางรำรำสวยค่ะ
นางรำรำสวยมาก
ขาดแต่ชุดค่ะขาดแต่ชุดสวยๆค่ะ มาไล่แก้วขึ้นน้อมวันธนา โฮมมาลา เดียลดาแต่งแต้ม สุขพะเลิกลำสำคัญมิ่งมงคล ทั่วทุกแห่งหน น้อมวันทาบูชา คุณ บุญคุณล้นลูกหลานทุกคนได้เพิ่งพา ใต้ห่ม บุญญา จอมนาคาผู้งามล้น คนแซ่ซองสรรเสริญทั่วโลกา จอมนาคาทิพบดีศรีสุนโท จอมนาคินีศรี ปทุมมา บารมีล้นแผ่ไปทั่วทุกเขตคามเรื่องลือน้ำน้ำพระไทย งามล้น ใครได้มากราบไหว้บูชาต่อองค์ท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้สมดังใจ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาทิพบดีศรีสุนโทวิสุทธิ เทวา ปูเช มี ทุติยัมปี กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาทิพบดีศรีสุทโธวิสุทธิเท วา ปูเชมิตาติยัมปิ กายวาจาจิต ตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุนโทวิสุทธิเทวา ปูเช มิเมตัญจะมหาลาโภปิโย นาคะขันธาปริต ตัง งดงามเด่นเมื่อได้เห็นเป็นบุญตา ใคร ได้มาคำชะโนดแห่งนี้ ต้นชะโนดใหญ่ยืนเรียงรายงามตา ด้วยศรัทธาจึงเดินทางมา ขอ พร ตั้งพระทัยมั่นสืบทอดพระศาสนา มี ศรัทธาต่อพระไตรรัตนแก้วแววงามเหลื่อมสามประการอันล้ำค่า สืบปฏิปทาด้วยบุญญาบารมี กายวาจา จิตน้อมแม่นถวายหอม มาลัย ต่างธูปเทียนน้อมย่อขันหาขึ้นเหนือเกศาเครากระหม่อมวันพนาน้อมด้วยกายวาจา จิตตัง กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเท วี ปูเช มิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมาวิสุทธิเท วี ปูเช มิตาติยัมปิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเท วี ปูเชมิ เมตตัญจา มหาลาโภ ปิโยนาคะขันธาปริตตัง เอาปิติก็ร้องเสียใจก็ร้อง เอาอะไร อะไรก็ร้อง
นางรำไปแล้วนางรำ
เป็นยังขึ้นไปล่ะไปไหนล่ะ
นางนางรำ
นางรำ นางรำตกเหรอ
นางรำ กินกินน้ำองุ่นเยอะ
นางรำตกเหรอ
<laughs> เวลาร้องเพลงปู่ย่าก็จะปิตินะคะ
อ่าน้ำตาไหลเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ปิติ